ครับเจออีกตัวแล้วครับผมนกเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ก็คารมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวค่อยฟังครับท่านผู้ชม สักครู่ครับ กลางจอมครับท่านผู้ชมเรียบร้อยจนได้ครับนี่คารมนะครับ นกเสียงกลางครับคารมมีขัดมีหนุนครับ มีคูอ่างด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็มีคูอ่างด้วยนะครับแต่มีได้ยินคำหรือสองคำเนี่ยครับประมาณนี้เพราะว่าผมอยู่ไกลด้วยนะครับแต่มี มีแน่นอนครับตัวนี้ครับ แล้วมีขัดมีหนุนครับโอ้โหหลิ่วตันเรียกตั้งหลายทีครับกว่าจะลง มันอย่างว่าเจอนกดีแต่มันเหนียวเหนียวมัน ต่อยาก ผมจะถอดใจแล้วครับผมว่าโอ้ไม่ได้แดดร้อนด้วย กลัวมันหอบนะครับกลัวนกต่อเราหอบนี่แหละ แต่ว่าเราฟังดูว่าเฮ้ยนกต่อเรายังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ถ้าเกิดว่ามันไม่เล่นผมจะเอาลงนะครับคือยอมละ เอาละครับผมสำเร็จอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับนกคารมนะครับ นานๆได้ออกมาทั้งทีครับผมพาท่านผู้ชมแบบชมกันไป นะครับวันนี้จะทำ หลายๆคลิปให้ชมกันนะครับเอาให้แบบ สะใจไปเลยนะครับแต่ต้องดูนกด้วยนะครับผมไม่ได้ต่อหม้อนะ ต้องคัดกันครับผมพาไปคัดกันนะครับ อ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ครับว่าจะได้ยินคารมกัน ชัดเจ๋วไหมนะครับผมแต่ผม ผมได้ยินชัดครับเพราะว่าผมอยู่ใกล้นะ โอ้ เอาละครับผมอยากให้ เอฟ ซี หรือว่า พวกเพื่อนๆนะครับที่ ผ่านๆมาหรือว่าอยากมาต่อนกเนี่ยโหถ้าผมพามาต่อกับผมเนี่ยรับรองครับสนุกแน่ครับมีแต่นกคารมครับที่ผมคัดนี่ ไม่ต้องห่วงครับ <coughs> แต่จะเอาได้หรือเปล่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับผมแต่คารมเนี่ยผมคัดนี่แน่นอนอยู่แล้วครับชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเอาละไม่ลีลาครับ เอาลงมาให้ชมลายกันครับว่าจะเป็นยังไง แป๊บเดียวครับผม ยังสุดยอดเหมือนเดิมครับผมนกต่อหลิ่วตันตัวนี้นะครับ เป็นนกต่อตัวแรกครับที่ซื้อมา นี่ครับผมยังคงความหมานเหมือนเดิมครับยังดึงนกไม่ทิ้งเหมือนเดิมนะครับ นี่สำหรับเฉลยตัวนี้โอ้โหแข้งใหญ่ครับ แข้งใหญ่ก้อยใหญ่ เอาแล้วครับผมเดี๋ยวมาชมกัน ในร่มดีกว่าตอนนี้แดดร้อนครับ เข้าร่มมาครับ นี่ครับผมนานๆออกทีครับ นกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางครับคารม มีขัดมีหนุนโอ้ตัวทำท่าใหญ่ครับตัวนี้ เอาแล้วครับผมรอสักครู่ครับขอปลดออกมาก่อนครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับผมโอ้แข้งใหญ่ครับตัวนี้ <coughs> ให้ดูสร้อยครับ ใช้ได้อยู่ แข้งใหญ่ครับ ขามดีใช้ได้ หางสิบสองเส้น เหมือนคูอ่างตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็มีคูอ่างนะครับ มีคำสองคำเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วผมอยู่ไกลด้วยแต่ว่ามีได้ยิน ได้ยินอยู่ว่ามีนะครับ เป็นนกขัดนกหนุนครับตัวนี้ เป็นนกเรียกทีใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้ออกมาทั้งทีให้มันมันหมานแบบนี้ครับผม เจอแต่นกคารมคารมเด้อวันนี้ จะได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานหลายวัน นะครับผม โอ้ย สวยอยู่ครับนกตัวนี้ครับ ให้มันเป็นต่อแล้วให้มันเล่นอย่างที่มันเล่น ครับผมจะได้ หมานๆกันครับผมถึงแม้ไม่หมานเขาเลี้ยงไว้ฟังเสียงก็ยังดีครับ ไม่รู้หมานหรือไม่หมานนะครับแต่ผมต่อนกคารม เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อไปนะ อย่างว่าถ้าทำคลิปแล้วมันไม่ค่อยมีคนดูเราก็ไม่ค่อยอยากทำเนาะ ฝากช่วยด้วยนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะฮะ ผลงานของเขยเมืองแพร่นะครับผมก็จะพยายามทำเรื่อยๆครับทำต่อไป นะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากฮะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปหานกคารมอีกว่าจะเจอหรือไม่เจอนะครับผม แต่ก็วันนี้ก็เต็มที่ครับทั้งวัน เอาละครับ ได้แล้วครับสองแต้มแล้วครับวันนี้ครับสำหรับหลิวตันนะ <coughs> เอาแล้วครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้โหนานครับคลิปนี้ สี่สิบห้านาทีนะครับดูกว่ามันจะลงนะครับ กว่ามันจะลงกว่ามันจะนี่ครับผมนานครับเหนียวครับนกดีๆมันชอบเป็นแบบนี้ เอาแล้วครับผมไม่เสียเวลามากครับเดี๋ยวเราไปหาเฉลยตัวต่อไปกันครับผม ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมทุกท่านนะฮะสวัสดีครับผม